Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go.
สวัสดีครับ เรามาอยู่ที่
Okay.
ศูนย์ออโต้แมนิกนะครับขอนแก่นนะ พอดีมาเจอน้องคนนี้ ไม่รู้เขาทำอะไรนะน้องคนนี้เนี่ยชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
คนไหนพี่ ผมชื่อโตครับ
ชื่อโตเหรอ
ใช่
ว่าทำอะไรเช็ดๆถูๆรถอะไรเยอะแยะ
เอาพี่ก็รถผมขายอ่ะ
อ้าว มันไม่เยอะขนาดนี้ที่เห็นน่ะ
โอ้ยที่นี่มีให้ลูกค้าเยอะแยะเลย
เฮ้ยพาไปดูหน่อยไป
ได้ครับมาเราพาชมมา
พาไปดูหน่อยไปพาไปดูน้องพาไปดูหน่อยเป็นเยอะแยะจัง
2,000 years later.
นี่
ไม่มันเชยแล้วมันเชยแล้วมันเชยแล้ว มันเชยแล้ว
ถ้าเชยแล้วต้องมาดูตัวนี้ดีกว่า
เออนี่เตะตาเลยไอ้โต
นี่
โอ้น้องรุ่นอะไรน้องรุ่นอะไร
ดูคติพานิกาเล่
ทำไมมัน เหรอ
อ๋อ โอ้ my god
เฮ้ยจริงๆด้วยนี่เห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วเป็นมุกแล้วเป็นมุกแล้ว
อันนี้เดมอนนะครับ GR 200R Corsa
อ๋อคอซ่า
Okay.
ตัวใหม่เลย
GR 200R
ใช่แล้ว
โอ้โหทำไมสวยจังเลยเฮ้ย อุ้ยอย่างแจ่มนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวพี่สังเกตเห็นยางเนี่ยเนาะมันเป็นยางอะไรนะมันสวยยังไงมันลายวี
อันนี้เป็น Pirelli Diablo Rosso นะครับ
โอ้เดโบโลโซ่เลยเหรอ อุ้ยสวยจัง อันนี้140เลยเนาะ
140
โอ้ เฮ้ยแต่ว่าลายมันสวยจริงๆนะครับน้องๆนี่ดู โอ้สวยมากสวยมาก
เอา
นี่สวยจริงๆนี่เห็นไหม โอ้โห เฮ้ยแต่มันเยอะจริงๆเอามาทำอะไรน้องเยอะแยะจัง เอามาแจกเหรอ
อะไรนะครับ เอามาขายครับผมพี่
ขายอะไรมันเยอะ
ไม่ได้แจก
นี่เห็นไหมเนี่ยดูข้างหลัง
แต่ว่าตัวเนี้ยเอามาขายอ่ะดาวเริ่มต้นแค่ 4,900 เองนะ
ได้เริ่มต้นแค่4,900เอง
4,900
เฮ้ยพูดเป็นเล่นหรือเปล่าวะ
จริงๆครับผม
ไอ้นี่พูดเล่นเนี่ยช่องพี่เนี่ยช่องพี่พูดเล่นไม่ได้นะเว้ย
ตัวเนี้ย โอ้ยไม่เคยพูดเล่น
อ่ะจริงเหรอ
<laughs> จริงๆครับอันนี้อาจจะมีสองสีเนาะ
มีสีนี้
ตัวนี้เป็นสีดำ
สีดำใช่ไหม
อีกสีหนึ่งจะอยู่ด้านนู้น
เอาด้านนี้สีแดงเหรอ โอ้โหน้องๆ
เป็นตัวสีแดง
เอ้ยทำไมมันสวยจังเลยวะ
เป็นตัวนี้เลยนะครับ
เฮ้ยบอกเลยว่าสวยเอ้ยเดี๋ยวเตะตามากเลย อันนี้อะไรน้องเขาทำสีหกใส่เหรอ
เปล่าพี่มันเป็นลายเก็บล่า
เฮ้ยมันเป็นลายอะไรเอ้ยอ๋อตัวนี้ไงนี่เขามีเปรียบเทียบกันอยู่
ใช่ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นตัว เกียร์ 200R
เฮ้ยน้องพี่สังเกตดูเห็นดาคอซ่าอะไรเนี่ยดาเอนโดฟินเหรอ
เปล่าครับ
เอ้ยไม่ใช่เหรอเนี่ย
เป็นคอสซ่าเป็นชื่อรุ่นเลย
รถของดาเอนโดฟินหรือเปล่าวะ
ตัวนี้ ต้องบอกว่าเขา
บอกว่ายังไง
ทำออกมาเพียงแค่500 คัน
500 คันทั่วโลกเลย
ทั่วประเทศ
ทั่วโลกแหละเพราะว่าประเทศอื่นไม่มีแน่นอนกูดูทรงแล้วเนี่ย
และตอนนี้อยู่ที่ร้านของเรานะโมโตมานิขอนแก่นตอนนี้มีให้เลย10
ใช่ไหม
กว่าคัน
โอ้โหดูน้องๆเอามาอะไรเยอะแยะวะแหมเดี๋ยวน้องๆนะครับพี่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะ
อ๋อได้
มีเซอร์ไพรส์อะไรรู้ไหม
เซอร์ไพรส์อะไรพี่
ช่องพี่ครบ 5,000 sub แล้วเว้ย
อย่างนี้ก็ต้องฉลองสิครับ
ฉลองนะครับเดี๋ยวผมจะเอา DaCorsa ไปขี่นี่คอยดู
ได้เลยพี่
คอยติดตามไว้กันเลยนะครับผมนี่ เฮ้ยแต่มันสวยจริงนะน้องๆไอ้งี้พี่ถามก่อนเอกสารยุ่งยากไหมการออกรถ
นี้สวยครับ เอกสาร เอาแค่บัตรประชาชน
ใบเดียวมาเช็คก่อนใช่ไหม
ใบเดียวมาเช็คก่อนเลยใช่ครับเช็คเครดิตเครดิตดีเครดิตผ่าน
อ๋อ รับรถไปเลยโอ้โห
สามารถรับรถเลย ได้จบ
ไม่อยากจะพูดเลยนะครับผม
เชียร์ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs>
ถอดทุกคน
โอ้ my god
<laughs> ไม่ใช่อันนี้หลักๆเลยก็คือมีอยู่1คัน2คัน3คัน4คันที่ผมมองเห็นนะครับผม
ได้
เริ่มต้นคลิปจะไร้สาระนิดนึงเพราะว่าเราก็อยากให้น้องๆเฮฮากันนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ได้ของแต่งมาก็คือ1เลย เนี่ย
คิวนะเปลี่ยนใหม่
ชิวมันคล้ายๆจะเปลี่ยนใหม่อยู่เนาะชิวหน้าเนี่ย ลายจากลายเดิมก็จะเป็นแบบนี้นี่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับผม ลายจากเปลี่ยนสีขาวก็จะมาเป็นตัวสีแดงลายคาร์บอนนะครับลายคาร์บอนลายคาร์บอน
ใช่ครับลาย คาร์บอนเก็บล่า
Kevlar เข้ามาแทนนะครับนี่บอกเลยว่าสวยมาก ส่วนด้านล่างนะครับ จากยางตัวนี้เป็นยางธรรมดาเดี๋ยวให้ดู
เป็นยาง วีลับเบอร์
อันนี้เป็นยาง V Rubber นะครับถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็นยาง V Rubber นะครับถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นยาง
Pirelli ครับ
ของ Pirelli นี่ของ Pirelli นี่ของ Pirelli เลยนี่ ขนาดใหญ่ไหม100/80 ขอบ17อันนี้เท่าไหร่วะ อ๋ออันนี้ก็เท่าเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวมันต้องเห็นมันอยู่ด้านไหนวะอยู่ลึกจัง อยากรู้
หัวเท่ากันครับ
100/80อ๋อเท่ากันนะครับผม
180 ขอบ17เท่ากัน
อันนี้บอกเลยว่าได้ลายแบบอย่างสวยเลยเนาะ เห็นไหมเดมอนจากตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นลาย Kevlar นะครับผม
สำหรับน้องๆที่แบบชอบสายสปอร์ตสายซิ่งอะไรนี่ก็คือ
ก็ ออกไปก็
จัดมาให้ครบเลย
จ๋าๆเลยซิ่งได้เลยนะครับผม
ได้ครับ ซิ่งเลย
อ๋อนี่ ก็ตอนนี้ก็ทางร้านก็ดาวอยู่เท่าไหร่นะเริ่มต้น
เริ่มต้น 4,900 จะดาว 4,900 จะดาว
4,900
8,900 หรือ
ผ่อนเท่าไหร่ผ่อน 3,700 ประมาณนี้
อื่นก็ได้ ถ้าดาว 4,900 เริ่มต้นผ่อนที่ 3,705 บาท ผ่อนอยู่ 36 งวดหรือ 3 ปีนั่นเอง
อ๋อ
ครับผม ผ่อนกันยาวๆชิวๆ
อ้าวแล้วเอ้ย พี่อยากจะดาวสัก10,000อะได้ไหม
ได้ครับได้เหมือนกัน
อ๋อเราคุณจะดาวน้อยดาวมากหรือว่าจะซื้อสดก็แล้วแต่ใช่ไหม
ได้หมดได้หมดเลยครับ
แต่ว่าอายุการออกรถก็ เท่าไหร่ดี
ถ้าเป็นน้องน้องผู้ชายก็21 ปีขึ้นไปแล้วกันเนาะขอเป็นเกณฑ์ทหารก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบชอบจริงๆอยากได้จริงๆลองคุยกับ ผู้ปกครองแล้วก็เดี๋ยว ทางร้านจัดการให้
อ๋อ ออกเป็นชื่อผู้ปกครองก็ได้ใช่ไหมอืม
สามารถจัดการ ได้เลยครับเดี๋ยวจัดการให้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
ถ้าคุณมาออกที่ร้านของเราคุณจะได้เป็น1 ใน 500 คน
โอ้โห เอาอย่างงี้ เอ้ยมัน ผมอยากจะสอบถามอะไรยังไงอ่ะเบอร์น้องตัวก่อนแล้วกันอ่ะ
เอาเป็น ถ้าติดต่อกับผมโดยตรงก็เป็นเบอร์ 098 ครับ
ครับ
645 1974
นี
แล้วก็
่
จะมีของเพจของทางร้าน
ครับ
ติดตามได้นะครับ เป็นเพจ
ออโตเมนิกใช่ ไหม
GPX Moto Manic ขอนแก่น
อ๋อเดี๋ยวพี่จะขอเราเอาลิงก์แปะด้านล่างคลิปให้นะครับผมยังไงก็ติดตาม
ครับผม ได้ครับ
RAMZA No Limit ไว้แล้วกันเพราะว่าเรามีทีเด็ดให้ดูเรื่อยๆเลยแล้วกันเฮ้ยแต่มันสวยจริงๆนะน้องเนี่ยเห็นไหม น้องๆบอกว่าอยากเห็นลายนี้มาใหม่ในขอนแก่นก็จะมีที่เดียวนี่แหละที่ผมไปดูมานะครับผม500คันทั่วโลกอ่ะบอกได้แค่นั้น เอามาอะไรเยอะแยะขนาดนี้โอ้ ไม่ได้ไปเยอะจัง โอเค ส่วนใครสนใจเรื่องสเปคมันก็จะมีชีตอยู่นะครับ spec sheet เขามีให้อยู่อันนี้นี่เดี๋ยวจะเอาให้นี้ให้ดูนิดนึงนะครับผม ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันหรือเปล่าวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวปล่อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 ครับส่วนอัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่นี่
ปล่อย อ๋อ
43.5 กิโลต่อลิตร
โอ้ย เฮ้ยถือว่าโอเคนะ
ประหยัด
โอ้รถ200ซีซีเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ 43.5 กิโลต่อลิตรเนี่ยถือว่าเป็น
แล้ว ดูราคาด้วยพี่
ดูราคาด้วยพี่ ซูเปอร์คอซ่าราคานี้เหรอ
แค่ 81,500
81,500 บาทนะครับโอ้โห น้องๆ ตอนแรกแหมน้องมันอำพี่นึกว่าดูคติแหมท้ายโคตรสวยดูเห็นไหม โอ้เยอะแยะอะไรมากมายรถขนาดนี้โอเคถ้าใครยังไม่ติดตามช่องนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม RAMZA No Limit เหมือนเดิม ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้อีกทีนะครับผม ดูได้ครับพี่ดูได้ครับดูได้เลยครับเข้ามาดูได้เลยนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับผม มาใหม่ครับมาใหม่ ผมสูง176
นะจะมาซ่อมให้ดูนะครับผม
<laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> อันตั้งฝั่งนี้โอ้ย นี่ โอ้ โคตรเท่เลยไกลไหม เกียดไกลไหม โอ้ยใครไม่จัดนี่บ้าแล้วนะครับ ใครไม่จัดนี่ถือว่าเสียใจมากเลยเห็นไหม มันเอาไปลงสนามได้เลยนะครับผม สวยมากเลยนะตอนนี้เป็นยางเดโบนะครับ ลอสโซ่สปอร์ตนะตัวนี้ สูง170กว่าๆก็คล่อมได้สบายนะครับน้องๆเนี่ย ส่วนใครจะอยากจะขี่ก็มีเงิน 4,900 นะถือมาได้เลยเดี๋ยวพี่ๆเขาจะดันให้นะครับผม ไม่ใช่ว่า ไม่กล้ามาถามนะครับถามได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ บางคนเห็นศูนย์รถอย่างนี้ ส่วนตัวผมก็เคยนะครับ เจอศูนย์รถอย่างเงี้ยเราไม่กล้ามาถามนะครับทำไมไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องอายนะครับคือ เขาจอดไว้ขายนะครับเขาไม่ได้จอดโชว์นะครับ เราอยากซื้อเราก็มาถามได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับน้องๆก็เป็นกันเองไม่ว่าจะน้องๆที่ร้านหรือว่าฝ่ายช่างอะไรถามได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงก็ฝาก ศูนย์ขอนแก่นออโต้แมนิกไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่รับชม เอาขอบคุณ 5,000 ซับที่เอื้อเฟื้อมาให้ผมนะครับ รถจะเสียงดังนิดนึงมันขี่ไม่ได้เวลากู พูดเล่นโอเคส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายกิ๊บกิ้ว